ใครอยากคุยกับแกไม่ทราบบันนอก แกอย่าคิดนะว่ามาเรียนคณะเดียวกันสาขาเดียวกันแล้วจะเป็นเพื่อนกับทุกคนได้อะ ฉันคนหนึ่งแหละที่ไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก น่าสมเพชแกว่ะไอ้ไบร์ทเป็นแค่เด็กบ้านนอกแต่อยากที่จะมาทำงานในบริษัทใหญ่โตไฮโซแบบเนี้ย
ทำไมฉันจะทำงานที่บริษัทนี้ไม่ได้ เธอคือบางคนที่แย่งงานฉันเพราะใช้เส้นนี่เอง
ใช่ แล้วจะทำไม <laughs> อุ๊ย ฉันดีใจนะที่แกยังจำฉันได้อะ อุ๊ยเป็นไง ฉันบอกแล้วว่าคนอย่างแกไม่เหมาะที่จะไปทำงานในบริษัทใหญ่โตแล้วก็ไฮโซแบบนั้นหรอก
นี่หนูปาง หนูปางต้องเอาใจคนนี้ให้มากๆเลยนะ เพราะเขาเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์ดังและเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดังในประเทศตอนนี้เลย
จริงเหรอคะคุณอา ทำไมปรางไม่เห็นรู้จักเลยอะคะ
เออก็คือว่าเขาไม่เคยมาร่วมในบริษัทโฆษณาของเราไง
อ๋อ ไม่เคยมาร่วมงานกับเรา แต่คุณอาบอกว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่
อืม
แสดงว่าเงินทุนทำโฆษณาเนี่ยต้องสูงมากเลยใช่ไหมคะ
เป็นร้อยล้านเนี่ยสนใจไหม
100 ล้านเลยเหรอคะคุณอาอุ๊ยทำไมสูงขนาดนั้นนะคะ
ก็เขาเป็นเจ้าของธุรกิจ มีแบรนด์ดัง แล้วก็มีแฟรนไชส์ทั่วประเทศ และสาขาของเขาเนี่ย มีคนติดกันเป็นแถบเลย
จริงเหรอคะเนี่ย
จริงสิ แน่นอน ไปลุยกันไหม
โอ๊ย ร้อน บริษัทคุณอำนาจมันอยู่ที่ไหนเนี่ย อีนางเลขาคุณอำนาจมันส่ง location มาให้ถูกหรือเปล่าเนี่ย ร้านขายของนี่ ลองถามดูแล้วกันเผื่อจะรู้จักบริษัทคุณอำนาจ ขอโทษค่ะ มีคนอยู่ไหมคะ ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมคะ มีคนอยู่ไหมคะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วโอ้ย
ฉันเรียกตั้งนานทำไมไม่ขานรับล่ะคะ พอดีฉันจะถามว่า รู้จักบริษัทของคุณอำนาจไหมคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมฉันรู้สึกคุ้นหน้าคุณจังเลยอะคะ
ก็ผมก็คุ้นหน้านะเนี่ย
แก
ไม่นึกเลยนะว่า เธอจะมาสมัครงานที่เดียวกับฉันเนี่ย
ใครอยากคุยกับแกไม่ทราบบันนอก แกอย่าคิดนะ ว่ามาเรียนคณะเดียวกันสาขาเดียวกันแล้วจะเป็นเพื่อนกับทุกคนได้อะ ฉันคนหนึ่งแหละที่ไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก น่าสมเพชแกว่ะไอ้ไบร์ทเป็นแค่เด็กบ้านนอกแต่อยากที่จะมาทำงานในบริษัทใหญ่โตไฮโซแบบเนี้ย
ทำไมฉันจะทำงานที่บริษัทนี้ไม่ได้
อ้าว ก็แกมันเป็นแค่เด็กบ้านนอกมันไม่เหมาะสมที่จะมาทำงานในบริษัทไฮโซแบบนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เรากำลังชิงกันอยู่เนี่ยแกก็ยกให้ฉันเลยแล้วกันนะ
ไม่ ทำไมฉันต้องเสียสละให้แกด้วย
ถึงแกจะไม่สละให้ฉันเนี่ยยังไงอะตำแหน่งเนี่ยฉันก็ต้องได้มันอยู่แล้วเพราะว่าฉันอะเส้นใหญ่
อ่ะหนูปางมาแล้วเหรอ
คุณอาอูสวัสดีค่ะ
อืมมาสมัครสัมภาษณ์งานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะคุณอาแต่ว่า
หนูไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ยังไงหนูได้งานนี้แน่นอนเพราะอารับปากกับพ่อหนูไว้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปเชิญทางนี้
ได้ค่ะ
เธอคือ ปางคนที่แย่งงานฉันเพราะใช้เส้นนี่เอง
ใช่ แล้วจะทำไม <laughs> อุ๊ย ฉันดีใจนะที่แกยังจำฉันได้อะ อุ๊ยเป็นไงฉันบอกแล้วว่าคนอย่างแกไม่เหมาะที่จะไปทำงานในบริษัทใหญ่โตแล้วก็ไฮโซแบบนั้นหรอก
แต่ก็ดี ดีเหมือนกันที่ฉันไม่ได้งานนั้นเพราะถ้าฉันได้งานนั้นนะฉันคงไม่มีธุรกิจของตัวเองแบบนี้หรอก
เดี๋ยวนะ อุ๊ยขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะเรียกว่าธุรกิจ <laughs> ฉันอยากจะขำให้โลกคู่ขนานมันชนกันเลยอะ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวไหนไหนดูซิว่าขายชามละกี่บาท5 บาท ขายก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาท <laughs> โอ๊ยตายแล้วนี่ต้องขายกี่ชาติแล้วเนี่ยถึงจะรวยอะ
จะรวยชาติไหนเนี่ยมันก็เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอซะหน่อย
นี่ พูดจาแดกดันฉันหรือไงฮะ เรียนจบตั้งปริญญาตรีต้องมานั่งตกต่ำขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ ตายแล้วฉันละอายแทนพ่อแม่แกจริงๆเลยอ่ะ อุ๊ย ขอโทษลืมไปว่าพ่อแม่แกไม่อยู่แล้ว เนี่ยแล้วสรุป รู้ไหมเนี่ยว่าบริษัทคุณอำนาจอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้หรือว่าไม่ยอมบอกกันแน่
ทำไมฉันต้องช่วยเหลือคนที่พูดจาดูถูกฉันด้วยฮะไม่จำเป็นปะ
ก็ฉันก็ดูถูกอยู่นี่ไงนี่ดูผิดตรงไหนอะ เด็กนอกอย่างแกมีบุญไปเรียนจบปริญญาตรีอยู่ในเมืองกรุงนี่มันก็บุญแค่ไหนละ โอ้ยแต่สงสัยตอนนี้คงบุญหมดอะไรเนาะถึงต้องมานั่งขายก๋วยเตี๋ยวตกต่ำอยู่แบบเนี้ย กระจอก
อะไรของมันวะ
นี่หนูปาง หนูปางต้องเอาใจคนนี้ให้มากๆเลยนะ เพราะเขาเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์ดังและเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดังในประเทศตอนนี้เลย
จริงเหรอคะคุณอา ทำไมปรางไม่เห็นรู้จักเลยอะคะ
เออก็คือว่าเขาไม่เคยมาร่วมในบริษัทโฆษณาของเราไง
อ๋อ ไม่เคยมาร่วมงานกับเรา แต่คุณอาบอกว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่
อืม
แสดงว่าเงินทุนทำโฆษณาเนี่ยต้องสูงมากเลยใช่ไหมคะ
เป็นร้อยล้านเนี่ยสนใจไหม
100 ล้านเลยเหรอคะคุณอาอุ๊ยทำไมสูงขนาดนั้นนะคะ
ก็เขาเป็นเจ้าของธุรกิจ มีแบรนด์ดัง แล้วก็มีแฟรนไชส์ทั่วประเทศ และสาขาของเขาเนี่ย มีคนติดกันเป็นแถบเลย
จริงเหรอคะเนี่ย
จริงสิ แน่นอน ไปลุยกันไหม ที่นี่แหละ ถึงแล้วหนูปัง
นี่มัน ร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้ไบค์นี่ นี่แก
นี่หนูปาง ทำไมทำมารยาทแบบนี้กับคุณไบร์ทเขาล่ะหึ
อะไรนะคะ
แปลกใจเหรอที่เจอฉันอ่ะ
อ่ะตกลงนี่คุณไบร์ทกับหนูปางเนี่ยรู้จักกันด้วยเหรอครับ
รู้จักสิครับ รู้จักดีด้วย เพราะว่าคุณปรางเนี่ยเป็นคนที่แย่งงานผมสมัยผมไปสมัครงานที่บริษัทคุณอู๋ โดยใช้เส้นสายไงครับ
เออ
แต่ว่าผมไม่ถือโทษโกรธอะไรนะครับ
เดี๋ยวนะคะคือนี่มันเรื่องอะไรกันนะคะปรางงงไปหมดแล้วนะคะ ไอ้ไบแกเป็นแค่คนขายก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาททำไมอาอูถึงบอกว่า แกเป็นลูกค้ารายใหญ่เป็นเจ้าของแบรนด์มีแฟรนไชส์มีสาขาเยอะขนาดนั้นได้ยังไงอะ แค่ก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาทกระจอกกระจอกเนี่ยนะ อาอูคะอาอูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
คุณอาคุณไม่ได้เข้าใจอะไรผิดหรอครับ คุณปราง ผมจะบอกอะไรคุณให้นะว่าไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวกระจอกกระจอกชามละ5 บาทที่คุณบอกเนี่ย มันก็เป็นแค่1 ใน 14 สาขาทั่วประเทศของผมแค่นั้นเอง แล้วเหตุผลที่ฉันขายแค่ชามละ5 บาทเนี่ย เพราะว่าฉันขายให้กับคนที่ไม่ค่อยมีกำลังซื้อมากมายนัก อย่างเช่นพวกคนจรจัดหรือไม่ก็คนไร้บ้าน คนที่เธอชอบดูถูกไง เอ้ยฉันไม่ได้ขายให้คนรวยๆอย่างพวกเธอซะหน่อย
นี่ แกพูดจริงเหรอว่าแกมี สาขาทั่วประเทศตั้ง14สาขา
ใช่ อ๋อแต่เธอคงไม่รู้หรอกเพราะว่าฉันใช้คนละชื่อกัน
นี่หนูปาง ในเมื่อหนูรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็รีบขอโทษคุณไบร์ทซะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกครับคุณหนู เพราะว่า ผมคงจะไม่ได้ร่วมงานกับบริษัทคุณอู๋อีกแล้วนะครับ
เอาทำไมเป็นงั้นล่ะครับ
ผมไม่ชอบทำงานกับคนที่ชอบดูถูกคนอื่นเขานะครับ เพราะฉะนั้น ผมขอยกเลิกสัญญาที่มีทั้งหมดกับบริษัทคุณอู๋นะครับ ขอตัวนะครับ
คุณไบร์ท
ไม่
โถ่เว้ยเป็นไงล่ะนางปางฮะนี่ฉันต้องสูญเสียช่วงเงิน100 ล้านเนี่ยเพราะไอ้เด็กเส้นอย่างแกเนี่ยนะ
คุณอาคะคุณอาใจเย็นๆก่อนนะคะ ก็หนูไม่รู้นี่คะว่าไอ้ไบร์ทมันจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่คุณอาบอกค่ะตอนที่เจอกันมันก็ไม่เห็นจะเหมือนเจ้าของธุรกิจตรงไหนเลยอะ
นี่ฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำตัวแบบนี้ที่ชอบดูถูกคนอื่นเนี่ยแล้วมองคนอื่นแค่ภายนอกแล้วมันทำให้เดือดร้อนเห็นเปล่า
หนูขอโทษค่ะคุณอาขอโทษจริงๆค่ะ
อาว่านะ แกไม่ควรที่จะทำงานที่บริษัทนี้อีกแล้วนะ
คุณอาจะไล่หนูออกเหรอคะ คุณอาไล่หนูออกไม่ได้นะคะคุณอาบอกเองนะคะว่าคุณอารับปากคุณพ่อคุณแม่หนูไว้แล้วอะว่าคุณอาจะรับหนูทำงานต่อที่นี่แล้วก็จะไม่ไล่ออกแน่นอน
ใช่ก็เมื่อก่อนนะฉันเป็นหนี้พ่อเธอแต่ตอนนี้ฉันใช้หนี้หมดแล้วไงและตอนนี้พ่อเธอก็ไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสัญญาที่เราเคยทำกันไว้เป็นอันจบสิ้น ออกไป
ไม่ได้ค่ะคุณอาจะมาไล่หนูออกแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่รู้แหละฉันถูกไปไล่เธอออกแล้วเพราะนั้นเธอไม่มีสิทธิ์มาเหยียบที่บริษัทนี้อีกออกไป
เอ้ย ก็ได้ คอยดูนะไอ้แก่ฉันจะกลับมาเอาคืนกันแน่
ไป ฉันจะรอเว้ย กลับมาเมื่อไหร่ฉันก็เฉ่งแกได้เหมือนกันไอ้บ้า แม่ง ชอบทำให้โมโหเลยไอ้คนพวกนี้ฮะ